สวัสดีครับกลับมาพบกับ แคท ไฟว์ ไอ ที ครับ เวลาดีๆหนึ่งทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับ จะแนะนำวิธีการแก้ปัญหาบูตเข้า Windows สิบ ไม่ได้ครับ มีน้องสอบถามมาครับว่าเจอปัญหาคือเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมานะครับแล้วเจอคำว่า Auto Repair นะครับพอกดไปแล้วก็ยังบูตเข้า Windows ไม่ได้ทำยังไงได้บ้างครับพี่ หรือเปิดขึ้นมาแล้วเจอหน้าตาแบบนี้นะครับเป็น Choose an option ทำยังไงได้บ้างครับพี่ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับที่เราสามารถแก้ได้ตัวเองง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในกรณีที่สมมุติว่าเข้า Windows ไม่ได้นะครับ ก็คือ ให้เข้ามาที่หน้านี้นะครับ หาหัวข้อก็คือ Choose an option นะครับ ก็กรณีที่ Auto Repair นะครับ อันนี้พี่ก๊อฟไม่มีหน้านั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเวลาคุณจะเข้ามาหน้านี้นะครับ เกิดเปิดเข้ามาไม่ได้ ให้กดปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่แล้วกด เอฟ สิบเอ็ด นะครับ กด เอฟ สิบเอ็ด จะเข้ามาหน้านี้ได้นะครับ แล้วก็เลือกมาที่หัวข้อ Troubleshoot ครับ นี่รูปที่เป็นเครื่องมือนะ Troubleshoot นะครับ กดเข้าไปครับ กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับ วิธีการแก้คือให้เข้ามาที่หัวข้อ Advanced Option นะครับ วิธีการนี้เราจะมีการแก้เบื้องต้นก็คือให้กดไปที่ Startup Repair อันนี้คือขั้นตอนแรกแล้วก็คือกดเข้าไปนะครับ ในกรณีที่เราเริ่มต้นก่อนว่า เอ๊ะ เกิดบูตเข้า Windows ไม่ได้ ให้ Windows ในการซ่อมแซมตัวเองก็กดเข้าไปนะครับ แล้วตรงนี้ก็ให้ใส่รหัสผ่านของเรานะครับ พอใส่รหัสผ่านเรียบร้อยนะครับ คุณก็กด Connect นะครับ เดี๋ยวดูวิธีการนะ อ่านนะครับเบื้องต้นก่อน นี่นะครับ พอใส่รหัสผ่านปุ๊บนะครับ ระบบ Windows นะครับจะ Diagnostic นะครับ ก็คือการซ่อมแซมนะครับ ตัว Windows นะครับ พอ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ลองดูนะครับ ถ้าเกิดมันสามารถซ่อมแซมได้นะครับ Restart เครื่องก็สามารถเข้าได้แล้วนะครับ อันดับแรกก่อนเลยนะ วิธีการง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าคอมพิวเตอร์คุณมี User หลายอันนะครับ ก็คือให้เลือก User ที่คุณมีปัญหาที่เข้าไม่ได้นะครับ อันนี้คือขั้นตอนแรกนะครับ Startup Repair นะนะครับ แต่ในกรณีที่ซ่อมแซมแล้วไม่ได้ เกิดมันไม่ได้หรอพี่ทำยังไงนะครับ ให้กลับมาเหมือนเดิมครับ ก็กดเข้ามานะครับ เอฟ สิบเอ็ด นะครับ เพื่อเข้ามาที่หน้านี้ แล้วกดมาที่หัวข้อ Troubleshoot อีกนะครับ นะครับ กดลงมานะครับ ที่ Advanced จากนี้เราจะใช้คำสั่งนะครับ Command นะครับ คือการซ่อมแซม Windows นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เลือกที่เป็น C slash colon เนี่ยนะฮะนะครับ กด Command นะครับ พอเรากดหน้า Command นะครับ ระบบจะขึ้นมาเป็น Command แบบนี้นะครับ ให้คุณพิมพ์นะครับ พี่ก๊อฟทิ้งลิงก์นะครับ ไว้คำสั่งไว้ด้านล่างแล้ว ใต้ลิงก์นะ ก็คือชุดคำสั่งแรกจะเป็น bootrec นะครับ ก็คือให้พิมพ์คำว่า bootrec นะครับ ก็คือพิมพ์ boot นะครับ วรรคนะครับ slash นะครับ แล้วก็ fix นะครับ mbr นะครับ แล้วกด enter นะครับ แล้วก็พิมพ์อย่างนี้นะครับ ไปทั้งหมดนะครับ ตามที่พี่ลงไว้ก็คือ สี่ หัวข้อนะครับ เอาละครับ เมื่อเราพิมพ์ไปสี่หัวข้อเสร็จแล้วนะครับ ให้พิมพ์คำว่า c นะครับ colon นะครับ คราวนี้นะครับเราก็จะเป็นชุดคำสั่ง C แล้วนะครับ ต่อมาอันนี้ก็พิมพ์ต่อเลยครับ ก็คือที่พี่ก๊อฟพิมพ์ไว้ก็คือ cd ใช่ไหมครับวรรค win นะครับ ที่สำคัญก็คือพอพิมพ์ cd windows backslash system สามสิบสอง เนี่ย ต้องให้ขึ้นมาว่าเป็น C Windows System สามสิบสอง เพราะว่าถ้าเกิดใครพิมพ์แล้วไม่เจอนะครับ แสดงว่าตัว Windows คุณไม่ได้อยู่ไดรฟ์ C นะครับ ก็ต้องพิมพ์หาไดรฟ์ที่คุณมี Windows อยู่นะครับ จากนั้นให้พิมพ์ต่อเลยครับ ให้พิมพ์คำสั่ง shutdown นะครับ ก็คือวรรคนะครับ shutdown แล้วก็วรรคนะครับ slash r slash พอเราใช้คำสั่ง shutdown ปุ๊บ เครื่องจะทำการ restart นะครับ ก็คือเพื่อที่จะเข้าหน้า Windows ได้นะครับ อันนี้ก็จะเข้าหน้า Windows ปกติใช่ไหมครับ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วในกรณีที่เข้า Windows ไม่ได้ แต่ในกรณีที่ใช้คำสั่งวิธีที่ สอง แล้วยังไม่ได้อีกทำยังไงล่ะ อ่า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ก็ restart เครื่องนะครับ กด เอฟ สิบเอ็ด ใหม่นะครับ ก็คือให้ restart เครื่องแล้วกด เอฟ สิบเอ็ด ใหม่นะครับ ก็เข้ามาหน้าเดิมครับ Choose an option นะครับ ก็คือกดมาที่ Troubleshoot ครับ อันนี้เป็นอีกคำสั่งหนึ่งนะครับ กดมาที่ Advanced ครับ แล้วก็มาที่ Command Prompt เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดมาที่ตัว user ของเรานะครับ ถ้ากดมา user เสร็จแล้ว กรณีที่อันนี้เราต้องใส่ password นะครับ ชื่อในส่วนของ password เรานะครับ กลับมาที่หน้า command เหมือนเดิมนะครับ กรณีที่เมื่อกี้เราใช้วิธีที่ สอง แล้วมันไม่ผ่านเกิดอะไรขึ้นนะครับ ให้ใช้วิธีที่ สาม ครับ วิธีที่ สาม ก็คือ ตัวนี้จะเป็นการพิมพ์ชุดคำสั่งซ่อมแซมนะครับ ก็คือในส่วนของ เอส เอฟ ซี นะครับ ในการซ่อมแซมนะครับ คืออันไหนเป็นช่องว่างก็คือแสดงว่าเราวรรคไว้นะครับ โอเค แล้วกด Enter ตรงนี้ก็คือเป็นการซ่อมแซม System ของตัว Windows นะครับ จะเห็นขึ้นข้อความมาแบบนี้ แสดงว่ามันมีการซ่อมแซมอยู่นะครับอ่ะหลังจากกดเสร็จแล้วก็ให้กดคำสั่งอีกคำสั่งนึงก็คือตัว check disk นะครับ พอเรากดคำสั่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัว check disk ก็จะทำการตัว check disk ของตัว drive ของเรานะครับ ใน drive C นะครับ เมื่อคอมพิวเตอร์เช็คดิสเสร็จเรียบร้อยนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็คือระบบจะ restart เครื่องเอง ในกรณีที่มันไม่ restart นะครับ ก็ให้พิมพ์ในส่วนของคำสั่ง shutdown นะครับ เพื่อที่ว่าให้มัน restart เครื่องครับ และนี่ก็คือวิธีการแก้ปัญหาบูตเข้า Windows สิบ ไม่ได้ง่ายๆด้วยตัวเองนะครับ เชื่อว่าจะมีประโยชน์กับคนที่เจอปัญหานี้อยู่นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์พี่ก๊อฟด้วยนะครับ และต้องขอบคุณทุกกำลังใจในการกดติดตามครับ อยากสนับสนุนเราครับ ช่วยกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ แคท ไฟว์ ไอ ที ครับ